เดือนแห่งความรัก ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์จะเป็นอย่างไร สวัสดีครับ ผมเต้ในช่องพลังใจดูดวง และนี่คือการดูดวงประจำวันเกิดนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทนะคนที่ถูกบอกเลิกบอกลา คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับรวมไปถึงคนมีคู่ด้วยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในเดือนแห่งความรักนี้ เรามาดูสำหรับคนที่โสดสนิทนะครับว่าเป็นอย่างไรนะดูซิว่าในเรื่องของอดีตนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ความคิดจิตใจความรู้สึกต่างๆที่มันอาจจะมีเรื่องของความทุกข์ใจนะไพ่ขึ้นเป็นพระราหูหมายถึงใจยังปกปิดใจมันยังไม่มีสามารถที่จะ สร้างความรู้สึกนะให้มันดีขึ้นหรือว่ามันเจอเรื่องราวหลายๆอย่างที่มันผ่านมาและเหมือนเราค่อยๆปรับใจนะค่อยๆดีขึ้นมากกว่าเนี่ยสิ่งที่เป็นความรู้สึกสิ่งที่เป็นความนึกคิดของตัวเรานะบางอย่างมันก็ยังกระทบจิตใจตัวเราอยู่มันต้องลืมเรื่องเก่าๆลืมเรื่องที่มันร้ายๆเนี่ยไปให้ได้และผ่านพ้นไปให้ได้ดีนะครับ ในปัจจุบันไปขึ้นมันเริ่มที่จะวางใจได้บ้างแล้วนะในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วพยายามฟังเสียงหัวใจตัวเราเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการกระทำต่างๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเราคอยให้กำลังใจตัวเองเนี่ยให้มากๆให้มันผ่านพ้น เรื่องต่างๆนานาเนี่ยไปให้ได้นะในเรื่องความรักในเรื่องความต้องการของตัวเรา อนาคตล่ะ อนาคตเป็นตัวเองมากขึ้นนะมันดีขึ้นนะในเรื่องของความรักในเรื่องของการจัดการความรู้สึกตัวเองเนี่ยให้มันดีมากขึ้นในเรื่องของการจัดการไปแล้วสร้างความรู้สึกที่ดีเนี่ยมันทำให้ใจเราเริ่มฟื้นคืนมากขึ้นกว่าเดิมและให้กำลังใจตัวเองให้มากๆในการสร้างความสุขที่ให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกดีรู้สึกมีความสุขมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะเป็นตัวของตัวเองเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับเรามาดูซิว่าและจะมีคนเข้ามาไหมในปัจจุบันมีคนเข้ามาหรือเปล่านะไพ่ขึ้นว่าในเรื่องของความรักเนี่ยเราสร้างใจให้มั่นคงก่อนและเราจะสมหวังในความรักในอนาคตมากกว่าในช่วงนี้มันจึงยังไม่ค่อยมีโอกาสที่จะมามากนักแต่เป็นการที่เราทบทวนจิตใจทบทวนความรักของตัวเราความรู้สึกของตัวเราที่มันผ่านๆมาและเป็นตัวเราที่ดีที่สุดนะว่าจะมีความรักแบบไหนจะทำยังไงให้เราเนี่ยมีความสุขกับความรักได้บ้างมันเป็นการหาค้นพบในเรื่องความรักที่ดีนะครับแล้วเราจะปฏิบัติตนอย่างไรนะเสริมตัวเองอย่างไร ไพ่ขึ้นว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะชีวิตมากกว่าเราอย่าเพิ่งไปคิดมากว่าเฮ้ยฉันดูไม่ดีหรอฉันไม่โอเคหรอฉัน ความรู้สึกแบบนั้นอยากจะมีแบบนี้ บางครั้งบางสิ่งบางอย่างจังหวะมันยังไม่ได้มันก็ยังไม่ใช่จังหวะในเรื่องความรักในปัจจุบัน อย่าจงเอาอดีตนะมาตัดสินปัจจุบันว่าเอ้ยเราเจออย่างนั้นอย่างนี้เจอทั้งชีวิตเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราก็ปรับใจตัวเราให้พร้อมก่อนนะเพื่อที่จะ ฝ่าฟันจิตใจตัวเราสร้างกำลังใจตัวเราเนี่ยให้ดีมากยิ่งขึ้นความรักมันก็จะดี มาดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ เรามาดูในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่านะเราจะ สื่อจิตสื่อใจนะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวเราแล้วก็เทพเทวานะครับว่าท่านจะบอกอะไรกับเราบ้างในเรื่องของความรักที่จะเสริมอย่างไรให้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจปรับความรู้สึกของตัวเราให้มั่นคงในเรื่องของความรักมีโอกาสที่จะเข้ามาเทพเทวาก็จะคอยช่วยเหลือดึงดูดคนดีๆเข้ามาหาตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับเราจะทำยังไงได้บ้างนะไพ่ขึ้นว่าเป็นเรื่องของบุพกรรมด้วยส่วนหนึ่งดังนั้นแล้วเนี่ยให้เราทำบุญอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเนี่ยเพื่อจะส่งเสริมให้เรา มีความรักที่ดีดังนั้นแล้วเนี่ยการอุทิศบุญและการสร้างในเรื่องของบุญเพื่อจะส่งเสริมตัวเราชีวิตเราเนี่ยให้มีสติปัญญาเพิ่มขึ้นแล้วก็ดึงดูดสิ่งดีที่เข้ามาหาตัวเรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเทพเทวาก็จะคอยอำนวยอวยชัยให้กับตัวเราให้เรามั่นคงในศีลมั่นคงในศีลธรรมที่เป็นความดีงามนะให้กับตัวเองและ ไม่จมปลักกับความทุกข์ไม่จมปลักกับสิ่งที่มันเป็นในอดีตเจอเรื่องอะไรมาเท่าไหร่ก็ตามปัจจุบันและอนาคตเราจะดียิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยกำลังใจของตัวเรานั่นเอง เรามาดูซิว่าไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนนะในเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปให้มันผ่านไปนะในเรื่องอดีตที่มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปในปัจจุบันเราจงสร้างสิ่งดีนะในเรื่องความรักและรู้ตัวตนว่าเราอยากมีความรักแบบไหนเราจงสร้างแรงผลักดันแรงบันดาลใจของตัวเราแบบนั้นแต่ว่าไม่ใช่เป็นการที่เรามาสร้างความคาดหวังให้กับตัวเองนะเป็นการเราสร้างความสุขให้กับตัวเองจะดีกว่าดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนโสดสนิทในช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะในเรื่องความรักก็ต้องใช้เวลานะใช้เวลาให้มันได้รับผลที่ดีแล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีแต่ว่ามันต้องรอในเรื่องของสิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตมากกว่านะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะ เรามาดูเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาเป็นอย่างไรบ้างอดีตเป็นอย่างไร ในเรื่องของอดีตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของใจในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของ สภาวะของตัวเราที่มันอาจจะเริ่มที่จะต้องสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเองที่มากยิ่งขึ้น มันเป็นเหมือนการที่เราได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้มองแบบนี้ดีกว่านะในเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมาปัจจุบันล่ะปัจจุบันไพ่ขึ้นว่าเนี่ยสิ่งที่มันเป็นการเริ่มต้นของตัวเราและให้อภัยตัวเองในสิ่งที่มันอาจจะทำความผิดพลาดและมันเกิดปัญหาต่างๆที่มันเป็นเรื่องความรักที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะมันเป็นอดีตไปแล้วและปัจจุบันตัวเราเริ่มให้อภัยตัวเองได้และเดินหน้าต่อในเรื่องความรักที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับอนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่มันยังฝังใจเนี่ยมันลบล้างได้ยาก เราเพียงแค่ว่า ทำชีวิตให้ปล่อยผ่านทำชีวิตในปัจจุบันให้ดีที่สุดก็เพียงพอมันจะได้ไม่เป็นภาวะจิตใจของตัวเราเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องสร้างพลังใจให้ดีให้มากและสิ่งที่เกิดขึ้นในสิ่งที่ตัวเองทำความรักมันจะเริ่มต้นได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเราดูซิว่าเราความรักกับความรักเดิมของเราจะกลับมาไหม ไพ่ขึ้นในเรื่องของความมั่นใจขึ้นในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องความรักเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ ถ้าหากเรามั่นใจนะเรามั่นใจในสิ่งที่เราเป็นในปัจจุบันแล้วเนี่ยไพ่คือว่าให้เราออกจากความรักเดิมๆเก่าๆจะดีสุดและเมื่อเรามั่นใจในความเป็นตัวเองความรักที่ดีมันจะก็มีเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะเรารู้สึกว่าเราความรักนะจะมีเข้ามาไหมใหม่ๆไพ่คือว่ามีนะเนี่ยไพ่คือเป็นความรักเข้ามาเลยนะมีคนเข้ามาหาตัวเรา ด้วยเช่นกันแต่เราก็ต้องทำใจตัวเราให้พร้อมก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวไม่ใช่ว่าจิตใจตัวเราไม่พร้อมแล้วเป็นเริ่มต้นรักใหม่มันก็เหมือนเราฝืนความรักจนเกินไปดังนั้นต้องทำใจตัวเราให้พร้อมด้วยเพื่อจะรอรับรักครั้งใหม่นั่นเอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่ออะไรกับเราบ้างและเสริมความรักอย่างไรให้ดียิ่งขึ้นบ้างปั๊บ ไพ่ขึ้นฐานบุญนะการสร้างบุญสร้างบารมีตัวเองแล้วก็ส่งบุญให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษาไพ่คือว่าท่านคอยปกปักรักษาแล้วก็ดูแลตัวเราเมื่อเราสร้างบุญ แรงดึงดูดในเรื่องของความรักเมื่อเราอธิษฐานเนี่ยจะได้บังเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับไพ่ขึ้นว่าเจ้ากรรมนายเวรก็สื่อมันเหมือนกันนะว่าให้เราทำบุญให้หน่อยนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันอาจจะขัดขวางหรือเกิดเหตุการณ์ทำให้เราเกิดความทุกข์เกิดความไม่สบายใจก็มีการที่เราต้องอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้มากๆก็แล้วกันนะครับ สิ่งสำคัญคือไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพญานาคนะเป็นพลังงานพญานาคแล้วก็เป็นพลังงานของ องค์พระพิฆเนศดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราอาจจะต้องไปอธิษฐานจิตนะกับองค์พญานาคองค์พระพิฆเนศ เพื่อที่จะได้รับความสำเร็จเพื่อได้รับความตอบรับในเรื่องของ ความรักที่ดีจะมีเข้ามาหาตัวเรานะขอพรจากท่านเรื่องของความรักก็จะประสบความสำเร็จที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของ ความรู้สึกจิตใจของตัวเรานะพยายามที่จะมีกำลังใจที่ดีแล้วก็สร้างความรู้สึกที่ดีที่ยิ่งขึ้นกว่าเดิมในตัวของเราเองมากยิ่งขึ้นนะแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเมื่อใจของตัวเราพร้อมในเรื่องความรักที่ดีก็จะมาเกิดขึ้นด้วยเช่นกันดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาในช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะโอกาสความรักที่ดีมันมีเข้ามาแน่นอนแต่ว่าตัวเราต้องสร้างพลังใจที่ดีด้วยตามในสิ่งที่มันกำลังจะเข้ามานั่นเองนะครับในเรื่องความรักมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่มันไม่ดีเสมอไปนะมันก็เป็นสิ่งสวยงามนั่นแหละแต่เรื่องราวทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัยที่มันจะเกิดขึ้นนั่นเอง เรามาดูซิว่าสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรนะครับเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความอ่อนไหวนะจิตใจมันภาวะพะวงกลัวในเรื่องของความรักกลัวว่าเขาจะเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้เจ้าชู้หรือเปล่าหรือว่าทำไมถึงไม่ชัดเจนมันเริ่มตั้งข้อสงสัยค่อนข้างเยอะนะครับตัวเขาล่ะ ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะจริงจังนะจริงจังความรักเหมือนกันแต่ว่าตัวเขามันเหมือนมันมีความจำเป็นกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาเหมือนนั่งไพ่คือว่าเหมือนเขานั่งอยู่บนหลังเสือหมายถึงว่าเขาค่อนข้างจะกังวลกับตัวเขาเองมากกว่าว่าหนึ่งคือเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของชีวิตของเขาเรื่องของอะไรบางอย่างที่เขากลัวว่าเมื่อเรารู้ถึงวิถีชีวิตของเขาแล้วเนี่ย เราจะรับเขาไม่ได้มากกว่าอ่ะเรารู้ซิว่าและเขาเนี่ยคิดอะไรกับเรากันแน่ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของตัวเขาเองเขารู้สึกเขาไม่ดีพอสำหรับเรานะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเขารู้สึกไม่โอเคกับเรานะแต่เขารู้สึกในตัวของเขาเองมากกว่านะครับ ในสิ่งที่มันควรจะเป็นมันเคยจึงต้องเป็นการปรับทำความเข้าใจในการที่ อย่าให้เขาคิดอย่างนั้นจนเกินไปแล้วก็เป็นการพูดคุยเปิดอกนะมันจะทำให้มันเข้าใจและเยียวยาใจกันมากยิ่งขึ้นในสิ่งที่เขาเป็นและเราเป็นและมันจะดูเหมือนว่ามันเข้าหากันได้มากขึ้นนะครับไม่ใช่เป็นความรักที่ไม่ดีแต่เพียงแค่มันยังไม่เข้าใจกันมากกว่านะเมื่อเนี่ยเมื่อมีการพูดคุยกันนะเมื่อมีการพูดคุยกันเนี่ยมันเข้าใจกันแล้วก็ความชัดเจนนี้จะเริ่มบังเกิดขึ้นหลังจากนี้มากกว่านะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่เราอาจจะต้องเปิดใจคุยกับเขามากยิ่งขึ้นและสร้างความชัดเจนที่มันสามารถพูดคุยกันได้แล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนให้ความรักมันดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง เรามาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเราบ้างและจะสร้างความชัดเจนจากการมูอย่างไรได้บ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นเทพเทวานะหรือไพ่ขึ้นเทพเทวาที่กำลังจะสื่อกับเราในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลในเรื่องของการทำบุญนะให้กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานี่แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรหรือผีเร่ร่อนหมายถึงว่า เรื่องของภูตผีปีศาจต่างๆที่อาจจะมาวนเวียนหรือเราไปในสถานที่ที่มันแบบขมุกขมัวไปสถานที่ที่มันไม่ดีเนี่ยมันทำให้มันเหมือนมา สร้างพลังงานที่ไม่ดีกับตัวเราอันนี้ก็ต้องระวังถ้าไม่มีก็ยิ่งดีถ้ามีก็ต้องมีการทำบุญเสริมดวงให้กับตัวเองเพื่อจะลบล้างสิ่งที่ไม่ดีที่มันมีอยู่ในตัวของเรานะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของภาวะจิตใจของตัวเราด้วยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลืออยู่แล้วแต่ภาคจิตใจของเราเนี่ยมันไม่ดีมีพลังงานที่ไม่ดีลบๆในจิตใจเยอะ เหมือนพลังงานของเทพเทวาที่จะมาช่วยเหลือให้เราเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่เราอาจจะต้องสร้างพลังใจตัวเราเยอะๆในเรื่องของการสร้างบุญนะสร้างบารมีในการทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาทำให้ไม่มีอะไรมาฉุดให้เราไม่สำเร็จในเรื่องความรักในเรื่องของชีวิตอื่นๆก็จะช่วยได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของความชัดเจนเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีในอนาคตในสิ่งที่เราทำในปัจจุบันก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นนะความสุขมันอยู่ใกล้ๆตัวเราอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าเราต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็มีการพูดคุยมีการทำให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมจากปัจจุบันนั่นเองนะเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้อยู่ที่ 80% นะโอกาสความรักมันก็มีนะมันไม่ใช่ว่าไม่มีแต่เพียงแค่ว่ามันต้องค่อยๆเป็นค่อยไปและค่อยๆคุย มันจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นถึงใจเขาและก็ใจเราด้วยเช่นกันนะครับ เรามาดูซิว่าในเรื่องของคนมีคู่ดูซิว่าคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้างนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไรตัวเราไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการทำความเข้าใจกับคู่ของเราเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้เราเป็นแบบนี้เราเป็นแบบนั้นมันก็เริ่มที่จะเริ่มหาคำตอบซึ่งกันและกันว่าเฮ้ยเราจะควรแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำความรักที่ดีอย่างไรพยายามลองผิดลองถูกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแล้วตัวเขาล่ะ ตัวเขาก็เช่นกันคิดเหมือนกันเลยนะไพ่ขึ้นว่ามันก็ยังเดาทางกันไม่ค่อยออกในบางเรื่องบางทีตัดใจแบบนี้มันดูเหมือนเขาไม่ชอบเขาทำแบบนั้นดูเหมือนเราจะไม่ชอบมันเหมือนมันชนไปชนกันมาในเรื่องของการกระทำต่างๆมันก็เลยเป็นในเรื่องของการที่เหมือนจะเข้าใจกันแต่ก็ไม่เข้าใจกันเลยนะอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับอดีตมันเกิดขึ้นอะไรนะไพ่ขึ้นว่ามันบางครั้งมันเป็นการทำเลยโดยที่ไม่บอกทำเลยลุยเลยโดยที่ไม่ได้ปรึกษากันมันเลยทำให้บางสิ่งบางอย่างคิดกันไปเองว่าทำแบบนี้แล้ว มันเป็นความสุขของคู่นะ เราทำแบบนี้เขาคงมีความสุขมันคิดกันเองจนไปหมดจนทำให้มันคิดซะว่ามันเป็นการสร้างความสุขแต่มันเป็นการที่ มันคิดเอาเองอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับปัจจุบันมันเลยทำให้มันแบบเกิดการลองผิดลองถูกอาจจะมีการขัดใจกันบ้างรู้สึกแย่กันบ้างแต่มันก็ยังมีการให้อภัยกันด้วยเราคิดว่าเขาหวังดีกับเราเขาก็ยังงนอย่างนี้อย่างนั้นนะแต่ยังมีการที่มันกระทบจิตใจด้วยเช่นกันนะครับแต่แล้วเนี่ยมันอยู่ที่ความเข้าใจนะความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ในเรื่องความรู้สึกต่างๆที่มันต้อง จริงจังแล้วก็จริงใจนะบางครั้งมันก็ต้องมีการพูดคุยว่าแบบนี้ฉันรู้สึกไม่โอเคนะแต่เข้าใจแหละว่ามีความหวังดีนะมีความรักซึ่งกันและกันแต่ว่าเราควรที่จะคุยกันมากยิ่งขึ้นจะดีสุดนะครับเราควรทำยังไงได้บ้างในเรื่องความรักไพ่คือว่ามันต้องสร้างแรงดึงดูดอย่างที่บอกว่ามันต้องคุยกันนะไม่งั้นไม่มีทางที่จะเข้าใจถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่รอบด้านเราอาจจะมองข้ามไปเพราะเป็นความหวังดีแต่บางครั้งมันกระทบจิตใจและมันเป็นเหมือนสิ่งที่มันติดอกติดใจและมันต้องแก้ไขอย่างให้ทันท่วงทีอย่าไปปล่อยเอาไว้ไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะกลับกลายเป็นเรื่องทะเลาะในอนาคตได้ด้วยเช่นกันแต่เป็นสัญญาณเล็กๆน้อยๆในปัจจุบันแต่เป็นสัญญาณใหญ่ในอนาคตได้ด้วยเช่นกันดังนั้นอย่าปล่อยเอาไว้ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับสิ่งสำคัญคือต้องเอาใจเขาใส่ใจเราแล้วแหละว่าคอยสังเกตว่าสิ่งที่เราทำเขารู้สึกอย่างไรนะการกระทำของเขาถ้าเขาไม่โอเคเราก็อย่าเสียใจเราก็ต้องถามเขาก่อนว่าเขาชอบไหมนั้น ดังนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มันเป็นสิ่งที่ สร้างความรักสร้างความสุขซึ่งกันและกันในเรื่องความรักมากกว่านะครับ เรามาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรนะกับคู่ของเรานะครับจะเสริมอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลนะไพ่ขึ้นมาดูแลและการทำบุญร่วมกันจะทำให้มันส่งผลในเรื่องความรักที่ อิ่มเอมและดีมากยิ่งขึ้นปัญหาต่างๆอะไรที่มันบดบังทำให้ไม่เข้าใจกันจะเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญไพ่ขึ้นว่าต้องสร้างสติในตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกยังไงแต่เราก็ต้องสร้างสติที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นจากการที่เราอาจจะต้องมองกันมากขึ้นสังเกตกันมากขึ้นแล้วก็หาเวลาหากิจกรรมร่วมกันมากขึ้นจะทำให้ในเรื่องของความรักมันจะถูกการส่งเสริมในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นเป็นพญานาคไปถึงการไปอธิษฐานจิตร่วมกันนะในเรื่องของพญานาคเพื่อจะให้ท่านปกปักรักษาเป็นกำลังจิตเป็นพลังใจให้กับตัวเราให้มีความสมหวังเรื่องของคู่ของเราเนี่ยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะช่วยได้ไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่เตือนในเรื่องของการเปิดใจคุยกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ให้เราพยายามต่อไปในสิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันเมื่อเราเปิดใจคุยจะทำให้เราเข้าใจถึงกันและกันมากขึ้นกว่าเดิมและความ คิดไปเองความเหงาความผิดใจอะไรต่างๆมันจะช่วยเยียวยาและผ่านพ้นไปได้ ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนมีคู่ในช่วงนี้นะครับอยู่ที่ 70% ในเรื่องของคู่จริงๆมันเป็นเรื่องของการที่เรารักกันนั่นแหละแต่ว่าบางอย่างมันก็ต้องมีการคุยกันให้มากยิ่งขึ้นจะช่วยให้ความรักมันพัฒนาต่อไปที่ทางที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ